กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับเป็นมี่กับผมแม็ก BathroomTV หรือแม็กห้องน้ำทีวีกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม ni no kuni Cross World กันอีกแล้วนะฮะในหัวข้อคลิปนี้นะครับก็คือวิธีการอัพเลเวลนะครับหลังจากที่ quest หลัก แล้วก็ quest รองของเราตันแล้วนะครับคือตอนเนี้ยผมมีเลเวลอยู่ที่ 37 ใช่ไหมนะครับแล้วก็ quest รองเนี่ยมันตันนะครับมันต้อง เรานะฮะจำเป็นจะต้องบรรลุเลเวล 40 ก่อนนะครับถึงจะสามารถทำ quest รองเสริมได้นะครับอันนี้เนี่ยอาจจะมีผมมาอีก quest หนึ่งนะฮะเดี๋ยวค่อยไปทำทีหลังนะครับ ก็คือมันไม่พอแน่แล้วแหละนะครับสำหรับการอัพเลเวลนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับผมจะมาแนะนำแนวทางนะครับการเก็บเลเวลนะครับในช่วงที่เรานั้นไม่มี quest อยู่เว้ยนะครับ วิธีแรกนะครับที่คุณผู้ชมนั้นสามารถเก็บเลเวลได้นะครับให้คุณผู้ชมนั้นกดไปที่ตรงนี้เลยนะครับ กดไปที่ตรงนี้นะฮะแล้วกดไปที่ท้าทายนะครับแล้วก็กดไปตรง Chaos Field ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับก็เป็นโบราณสถานแห่งอดีตกาลนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ตรงนี้นะฮะจะเป็นจุดฟาร์มชั้นยอดให้กับคุณผู้ชมเลยนะครับ ก็ภายในเกมนั้นในปัจจุบันนะฮะจะมีทั้งหมดอยู่ 3 ชั้นด้วยกันนะครับซึ่งในแต่ละชั้นเนี่ยเขาก็จะทำการบ่งบอกนะครับว่าพลังต่อสู้เนี่ยที่เขาแนะนำนั้นประมาณไหนบ้างนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยเนาะเป็น 86,000 นะฮะ แล้วก็ชั้นที่2นะครับก็จะเป็น 170,000 นะครับซึ่งในแต่ละชั้นเนี่ยนะฮะก็จะ drop item ที่แตกต่างกันอีกด้วยนะครับ แล้วก็ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าชั้น 2 กับชั้น 3 เนี่ย มันสามารถเปิดหัวแดงตีกันได้ครับระวังที่ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับเข้าไปดูเลยในชั้นแรกนะครับ เข้าไปเลยครับ นี่เลยคุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมนั้นนะฮะสามารถกดที่แผนที่ได้เลยนะครับแล้วก็เลือก monster นะครับที่ต้องการฟาร์มได้เลยนะฮะ ก็เลือกเลเวลนะครับที่ใกล้เคียงกับเราก็แล้วกันนะครับ แล้วก็วิธีการดูของ monster นะครับว่า monster นั้น drop อะไรบ้างนะครับก็สามารถดูได้เลยนะฮะ นอกจากการฟาร์ม Chaos ปกติแล้วใช่ไหมครับผมจะมาแนะนำ item นะครับที่สามารถช่วยเพิ่มหรือว่า boost เลเวลกับคุณผู้ชมได้อีกด้วยนะครับ มันก็คือเจ้าสิ่งนี้นั่นเองนะครับเจ้าสิ่งนี้นะครับสามารถเพิ่ม EXP นะครับเพิ่มเงินแล้วก็เพิ่มอัตราการ drop ของถึง 700% ด้วยกันนะครับ โคตรเยอะเลยนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการใช้งานนะครับก็ 30 นาทีด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนั้นกดเจ้าตัวนี้ใช่ไหมแล้วเกิดว่าเกมเด้งหรือว่าเกมหลุดนะครับ ทางตัวเกมนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มเวลาให้ประมาณ 1-2 นาทีอีกด้วยนะครับ ค่อนข้างเอาใจใส่ผู้เล่นอยู่เหมือนกันนะครับ ไอตัวนี้นะครับหาได้จากร้านค้านะครับคุณผู้ชมนั้นสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับพอคุณผู้ชมนั้นกดเข้ามาที่ร้านค้าแล้วใช่ไหมครับให้คุณผู้ชมนั้นกดไปที่ร้านค้าทั่วไปครับ แล้วก็ตามด้วย potion และของใช้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับเจ้า Energy Drink นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับราคามันจะ 50 เพชรครับถ้าเกิดคุณผู้ชมซื้อไป 1 ครั้งใช่ไหมมันก็จะเพิ่มเป็น 100 เพชรครับถ้าเกิดว่าซื้ออีกครั้งนึงเนี่ยก็จะเพิ่มเป็น 150 เพชรนั่นเองนะครับ นอกจากที่คุณผู้ชมนั้นจะฟาร์มเจ้า Chaos Field แล้วใช่ไหมครับ มันก็จะมี quest ตรงนี้นะครับ เป็น quest นกนางแอ่นนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมนั้นสามารถมาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอคุณผู้ชมกดเข้าไปนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าตานะครับเจ้าบอร์ด quest นกนางแอ่นนั่นเองนะครับ ซึ่ง quest เจ้านกนางแอ่นในแต่ละ quest นั้นนะฮะมันก็จะมีระดับ rare ของมันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับ กดที่ตรงเครื่องหมายอะไรเอ่ยตรงนี้นะฮะ นี่ครับ เจ้า quest เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ระดับด้วยกันนะครับ ระดับแรกเนี่ยก็จะเป็น 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว ตามลำดับไปนั่นเองนะครับ ซึ่งในแต่ละระดับนั้นนะฮะมันจะทำการสุ่มมาให้เรานั่นเองนะครับ เนี่ยผมได้เจ้าระดับ rare มา 1 อันนะฮะ แล้วก็ของรางวัลเนี่ยมันก็จะ rare ขึ้นไปตามระดับ quest ด้วยนะครับ เนี่ยผมได้เจ้านี้มาด้วยนะ คูปองสุ่มอาวุธนะครับ คุณผู้ชมนั้นสามารถ refresh quest ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนั้นได้ quest ธรรมดาใช่ไหมไม่อยากได้แต่มีตังค์นะครับ ก็สามารถใช้เงินแก้ปัญหาได้เช่นกันนะครับ ซึ่งเจ้า quest นกนางแอ่นนี้นะครับ มันจะสามารถ stack เก็บสูงสุดเนี่ยได้ 30 ครั้งนั่นเองนะครับ และก็ใน 1 วันนะครับเราสามารถลงได้ 5 รอบนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่า 1 วันนะครับ 5 รอบเนี่ยมันไม่จุใจนะครับ คุณผู้ชมนั้นสามารถใช้เจ้าใบรับรองสมาคมนกนางแอ่นได้นะครับ ก็เพิ่มรอบได้นั่นเองนะครับ เพิ่มรอบได้สูงสุด 5 ครั้งต่อ 1 วันนั่นเองนะครับ ผมเพิ่มไป 1 ครั้งละนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมได้ทำคลิปนะครับให้คุณผู้ชมนั้นดอง quest เจ้าตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเลเวลเรายิ่งสูงนะครับ ของรางวัลพื้นฐานเนี่ยมันก็จะยิ่งเยอะตามเลเวลของเรานั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำตอนเลเวลน้อยๆใช่ไหมนะครับ EXP เนี่ยมันก็ได้น้อยนั่นเองนะครับ ก็ตามนี้เลยคุณผู้ชมนะครับสำหรับ quest นกนางแอ่นนั่นเองนะครับ แล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับ เจ้าใบอันนี้นะครับเราสามารถหาได้จากร้านค้านะครับ แล้วก็ร้าน Money Name นะครับ แล้วก็แม่ค้าพเนจรนะครับ แล้วก็หาได้จากบันทึกผจญภัยเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมรายสัปดาห์อีกด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถหาได้จากเจ้าเศษชิ้นส่วนตัวนี้นะครับ ซึ่งเศษชิ้นส่วนตัวนี้เนี่ยมันจะ drop จาก monster นั่นเองนะครับ แล้วเราก็รวบรวมนะครับให้ครบ 100 ชิ้นนะครับ แล้วก็สามารถ craft ได้นะครับ craft ได้เป็นเจ้าใบรับรองสมาคมนกนางแอ่นนั่นเองนะครับ ก็ตามนี้เลยคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับนั่นก็คือการลง dungeon นั่นเองนะครับ ให้คุณผู้ชมนั้นกดไปที่ 3 ขีดเช่นเคยนะครับ แล้วก็กดไปที่ท้าทายนะครับ แล้วก็ให้กดไปที่วงกตห้วงฝันตรงนี้นะครับ นี่เลยคุณผู้ชมนะครับ เจ้า dungeon ตัวนี้นะครับก็สามารถได้รับ EXP เช่นเดียวกันนะครับ ก็ได้รับมากน้อยนะครับ ก็ตามขั้นไปเลยนะครับ วิธีการเก็บเลเวลวิธีต่อไปนะครับ ให้คุณผู้ชมนั้นกดไปที่ 3 ขีดตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาที่ Community นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Kingdom นะครับ หรือว่ากิลด์ของเรานั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับยังไม่ได้เข้ากิลด์ใช่ไหม ก็แนะนำให้ไปกดเข้ากิลด์กันด้วยนะครับ แล้วก็ไปยังจัตุรัส Kingdom เลยนะครับ เข้าไปเลย พอคุณผู้ชมเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมนะครับ ให้คุณผู้ชมนั้นไปที่ร้านค้าเบตเตอร์เลตครับ ตรงนี้เลยคุณผู้ชมนะครับ นี่ครับหลังจากที่คุณผู้ชมนั้นมาร้านค้าเบตเตอร์เลตแล้วใช่ไหมก็สามารถกดคุยได้เลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็คือ EXP นะครับที่เรานั้นสามารถซื้อได้ 5 รอบต่อ 1 วันนะครับแล้วก็ใช้เงินกิลนะครับในการซื้อนั่นเองนะครับก็เป็นกิลเดอร์นะเขาเรียกว่าเงินกิลเดอร์นะครับ วิธีการรับเงินกิลเดอร์นะครับก็มีหลากหลายวิธีด้วยกันนะครับอย่างแรกนะครับคุณผู้ชมนั้นสามารถรับได้จากกระดานเช็คชื่อนะครับก็ไปเลยนะครับ เดินไปเลยคุณผู้ชมนะครับ นี่ครับก็ไปทำการเช็คชื่อซะนะครับนี่เราจะได้รับทั้งหมด10เหรียญด้วยกันนะครับก็เช็คชื่อไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการบริจาคกิลนะครับ มาเลยนะครับมาที่บริจาคกิล นี่ครับจุดบริจาค Kingdom นะครับ ตรงนี้นะฮะ เรานั้นสามารถบริจาคเลยนะครับผมจะบริจาคเป็นเงินก็พอนะครับนี่ บริจาคเลยนะครับเราจะได้ทั้งหมด20เหรียญนะครับ และนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมนั้นยังสามารถหาได้จาก quest รายสัปดาห์ของ Kingdom ได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Kingdom Defense นะฮะอันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการหา EXP นะครับในช่วง quest ตันนะครับก็จะมีการฟาร์ม Chaos แล้วก็กดเจ้าขวดนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นการทำ quest เจ้านกนางแอ่นตัวนี้นะครับ แล้วอย่างสุดท้ายนะครับก็คือการซื้อ EXP นะครับในร้านค้ากิลนั่นเองนะครับผมจะทำการซื้อให้ดูเลยนะครับ5ชิ้นนะครับซื้อไปเลย นี่ครับเราก็จะได้ EXP ไปทั้งหมดเนี่ย 250,000 เลยนะครับโคตรเยอะนะฮะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยก็แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยผมพูดผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับ